สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
60 ปีที่พระองค์ทรงงานหนัก แจ้งประจักษ์พระเมตตาพาชื่นช่ำทรงสอนให้ใฝ่ดีมีคุณธรรม มันเรียนรำและรู้รักสามัคคี เมื่อเติบใหญ่ชาติจะได้มีพลัง ที่เชี่ยวชาญทุกด้านทั้งรู้หน้าที่ รู้แทนคุณแผ่นดินไทยพร้อมใจพลี อยู่ใต้ร่มพระบารมีแสนสุขใจ น้อมถวายชัยมงคลกมลมั่น ขอพระขวัญเกษมสุขทุกกาลสมัย เจริญพระชนยิ่งยืนนานสรานพระทัย เปล่งความในขอพระองค์ทรงพระเจริ ญ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้มีตุ๊กตาน้องน้อยที่ทำด้วยผ้า ก็มาทักทายกัน แล้วก็มีชื่อว่าหนูแหวน เด็กๆทางบ้านมีตุ๊กตาที่เป็นเพื่อนรักของตัวเองหรือเปล่าคะ แล้วหนูตั้งชื่อว่าอะไรบ้าง นิทานสนุกๆวันนี้นะคะ ตัวละครก็จะเป็นตุ๊กตาผ้าพี่น้องที่เขามีชื่อว่าแรกกะดี้แอนกับแรกกะดี้แอนดี้ค่ะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องตุ๊กตาผ้ากับเพื่อนอูฐ วันหนึ่งตุ๊กตาแรกกะดี้แอนกับแอนดี้ได้เดินไปในป่าลึก ทั้งสองได้ไปพบกับอูฐเพื่อนของเขาที่เข่ายับย่นอ่อนแรงจนกระทั่งทรงตัวไม่อยู่ก้าวไปก้าวหนึ่งก็เกือบจะขมำ แต่ดีว่าแอนดี้ช่วยคว้าไว้ได้ อุ๊ย เธอเกือบหกล้มแล้วนะ แอนพยายามช่วยนวดให้เหยียดตรง แต่เข่าของอูฐก็ยังยับย่นเหมือนเดิม นวดนะ ไม่ช่วยอะไรหรอก เมื่อฉันตัวยังใหม่ๆอยู่ ขาของฉันก็ตรงดี แล้วก็มีไม้เป็นแกนอยู่ข้างใน ต่อมาไม่กี่อาทิตย์นะ แท่งไม้ก็โผล่ออกมาจากขา แม่ของเด็กที่เล่นกับฉัน ก็เลยดึงเอาแท่งไม้เนี่ยออกมา แรกกะดี้แอนดีใจที่ได้ฟังอูฐเล่าความเป็นมาให้ฟัง และเธอก็เลยเล่าเรื่องให้อูฐฟังบ้าง เมื่อคืนนี้นะ ฉันกับน้องได้ยินคนเดินอยู่ในห้องนอน พอตื่นเช้าขึ้นมาก็พบว่าเพื่อนตุ๊กตาฝรั่งเศสนะ ที่ชื่อบาเบตเนี่ยหายไป เธอจะไปช่วยหากันมา ฉันจะลองช่วยหานะ แต่ฉันคิดว่าจะหาบาเบตได้แน่ๆเลย เพราะว่าฉันจะใช้ผ้าเช็ดหน้าผูกตา แล้วก็วิ่งกลับหลังไปยังที่ที่ฉันมา ว่าแล้วอูฐก็วิ่งช้าๆไปทางข้างหลัง วิ่งกลับหลังไปสัก10 นาที ก็มีม้าแก่วิ่งจี้มาเลย มาปะทะเต็มที่ แรกกะดี้แอนกับแอนดี้ถูกเวียงตกจากหลังอูฐไปด้านหน้าดังตุบ อูฐหน้ากระแทกพื้นจนยับย่นไปถึงคอ ส่วนม้าแก่ก็กระแทกพื้นดังปลัก แรกกะดี้แอนกับแอนดี้หันกลับไปดึงหน้า ดึงคออูฐให้ตรงเหมือนกับอย่างเก่า แอนเล่าให้ม้าแก่ฟังว่า พวกเรากำลังจะไปหาบาเบตอยู่ ไม่รู้เพื่อนคนนี้ถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า ม้าแก่ว่าฉันก็วิ่งหนีพวกโจรสลัดมาพวกมันอยู่โน่นแน่ในกระโจมตรงนู้นอาจจะลักพาเพื่อนของเราไปก็ได้นะ ทั้งแอน แอนดี้ม้าแก่แล้วก็อูฐต่างก็ย่องไปที่กระโจมเขามองลอดช่องเข้าไปเห็นโจรสลัดหนวดเฟิ้มเลยมีอยู่12คนแล้วก็ตุ๊กตาบาเบตก็ยืนอยู่มุมกระโจมอยู่คนเดียว แอนหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆเท่ากับเม็ดถั่วขว้างเข้าไปในกระโจมโอ๊ยใครปาข้านะเนี่ย โจรสลัดร้องแล้วแอนก็ปาก้อนหินเข้าไปอีกเอ๊ะอะไรกันเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกกระโจมคงจะปลอดภัยกว่านะจึงเบียดเสียดยัดเยียดกันออกประตูแข้งขาพันกันจนกระโจมพังล้มลงมา แรกกะดี้แอนรีบวิ่งเข้าไปที่กระโจมแล้วก็ช่วยบาเบตออกมาได้ทุกคนต่างดีใจมากม้าแก่หันไปทางโจรสลัดที่เพิ่งเลิกทะเลาะกันคราวนี้พวกเธอจะต้องสัญญานะว่าจะไม่เป็นโจรแล้วฉันเนี่ยก็จะให้ลูกอมนะคนละอันด้วย ม้าแก่รู้ว่าพวกโจรสลัดเนี่ยไม่ได้กินอะไรมาเลยหิวมากโอ้ยหิวโอ้ยหิวเอาละพวกฉันยอมโจรสลัดคนหนึ่งก็สัญญา ฉันน่ะจะไปเป็นช่างต่อท่ออีกคนก็บอกว่าฉันจะไปทำโรงซ่อมรถและทุกคนต่างก็สัญญาว่าจะเป็นคนดีเขาก็เลยได้รับลูกอมแจกกันคนละอันคนละอันคนละอันทุกคนก็กลับขึ้นไปบนเรือของโจรสลัด แล้วโจรสลัดก็ได้เหินฟ้ากลับไปยังบ้านของเขาตุ๊กตาทั้ง3ตัวทั้งแรกกะดี้แอนแล้วก็แอนดี้แล้วก็บาเบตตุ๊กตาฝรั่งเศสนะคะก็ได้เข้านอนที่บ้านอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุข ใช่นะคะครอบครัวของเราหรือพวกเรานะคะจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีน้ำใจมีความรู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยเป็นคนเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันเราก็จะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันแต่กลับจะช่วยเหลือกันนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
หวานเย็นมาแล้วเจ้าหวานเย็น เอ๊ะ เด็กๆยิ้มหวานอยู่ตรงไหนนะ เด็กดีอยู่ตรงไหน เร่เข้ามาเร่เข้ามา เดี๋ยวจะแจกนะคะ หวานเย็นคนละถ้วย โอ้ยทานแล้วชื่นใจนะคะ อ้าว เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมา1แผ่น ถ้ามีลวดลายอยู่ด้วยดีเลย เหมือนกับเราเอานมนะคะ นมเย็นๆราด หรือเอาสีน้ำหวาน สีเขียว สีส้ม วาดอยู่บนกระดาษ โอ้โห น่าทานจริงๆ เอาเลยค่ะ ลงมือพับเลย กระดาษ1แผ่น พับรอยกากบาทอยู่ตรงกลางค่ะ1เส้นแล้วนะคะ เปิดออก พับอีก1เส้น เอานะคะ ตอนนี้เด็กๆมองดู ครูจะพับ2มุมนี้ลงไปเจอกันที่กึ่งกลางค่ะ ลงมือทำเลย อันที่1นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง โอ้โห ข้างบนมุมแหลมเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ คว่ำกระดาษค่ะกับหลังหันนะคะ พับส่วนล่างขึ้นมาตรงกลางครึ่งหนึ่ง หนึ่งครึ่งแล้วนะคะ ต่อมาขออีกทบหนึ่งค่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง พับทบขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้นะคะ พอเราพับได้แล้วเราจะเปิดออก เราจะเปิดออก แบบนี้นะคะ ตามทันนะคะ อ้าว วางลงค่ะ เปิดออก เปิดออก แล้วเราจะพับด้านล่างนี้นะคะ ขึ้นมาที่เรียกว่ายังไงดีอะ 1 2 3 เส้นที่3 เดี๋ยวครูพับให้ดู ครูพับให้ดูนะคะ เอาเลย ใครดูเข้าใจแล้ว หนูพับตามเลยค่ะ ยกให้ดู เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ และยังคงมีเส้นอีกอันนึง คราวนี้เราจะพับทบขึ้นมาหมดเลย ขึ้นมาเก็บหมดเลย เมื่อเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ พร้อมกับหลังหันอีกแล้วนะคะ คว่ำกระดาษลงค่ะ แล้วเด็กๆก็จะเห็นมุมแหลม มุมนี้เล็กๆนะคะ หนูจะต้องพับมาชนกับตรงกลาง แล้วข้างนี้เล็กๆก็จะพับไปชนกับตรงกลาง อ้าว ครูพับให้หนูดูข้างหนึ่งนะคะ อยู่ตรงไหนเนาะ แบบนี้ เอาเลย ถ้าหนูเข้าใจแล้วลงมือพับเลยค่ะ นะคะ เห็นไหม อีกข้างหนึ่งมุมแหลมๆตรงนี้ค่ะ พับทบกลับเข้ามา ได้แล้วนะคะ กรีดให้เรียบร้อย ต่อมาต้องตาโตๆมองครูแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านสองข้างที่เป็นสีขาว ครูจะจับโยกข้างหนึ่งนะคะ ดูก่อนดูก่อน โยกออกไปฝั่งข้างๆ ด้านข้างเล็กน้อย เล็กน้อย แล้วก็กลับมากรีดข้างล่าง แบบนี้ค่ะ อ้าว หนูทำสองข้างให้เหมือนกัน นะคะ อีกข้างหนึ่งก็คือโยกสีขาว โยกออกไปข้างๆนิดเดียว ออกไปข้างๆนิดเดียวนะคะ แล้วหนูก็กรีดให้เรียบ แบบนี้ ตอนนี้จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เอาละขั้นต่อไปสุดท้ายเลยค่ะ พับยอดลง พับสองมุมล่างเข้า สองมุมล่างเข้านะคะ เอาดู พับด้านบนลง นะคะ ด้านบนลงแบบนี้ สองข้างเข้า เข้าด้านที่หนึ่ง ครูขอหมุนแล้วนะคะ ด้านที่สองอ่ะ ด้านหลังของหนูจะเป็นแบบนี้ค่ะ อุ้ยเก่งจังเลย ใครพับมาได้ถึงตรงนี้ปั๊บ เราจะกลับหลังหัน แล้วก็ได้หวานเย็นรสอะไรคะ สีเขียวน่าทานจังเลย แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ เพิ่มผลไม้นะคะ อีกสักหน่อยคงจะดีมากเลย ดูซิของครูมีอะไรเตรียมเอาไว้นะ อยู่บนโต๊ะ เอาส้มนะคะ โรยหน้าเลยดีไหมเนี่ย เพิ่มรสชาติและวิตามินซีให้กับเด็กๆด้วย โอ้โห โอ้โห สองชิ้นเลยเหรอเนี่ย หวังว่าเด็กๆและครอบครัวคงจะ สนุกสนานนะคะ แล้วก็อร็ดอร่อยกับหวานเย็นทุกรสเลยค่ะ
เวทีเด็กดี
ณสวรรค์ที่กว้างใหญ่ไพศาล มีนางฟ้าและเทวดาที่รักและสามัคคีกัน แต่ก็มีนางฟ้าน้อยอยู่องค์หนึ่ง เธอชื่อรอร่า วันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังเดินไปเรียนที่โรงเรียนสอนนางฟ้า เธอก็คิดขึ้นว่า วันนี้ฉันอยากจะลงไปดูที่โลกมนุษย์จังเลย ที่แม่นางฟ้า ห้ามนัก ห้ามหนา ห้ามนู่นห้ามเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไงกัน อย่างเงี้ยไปชวนเพื่อนๆไปด้วยกันดีกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงเดินลงบันไดสวรรค์ลงไปยังโลกมนุษย์ แต่ก็พลันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะ อะไรกันล่ะ ก็เมื่อทันใดนั้น ผิวของนางฟ้ารอร่าก็เปลี่ยนจากสีสวยงามบริสุทธิ์ เป็นสีดำคล้ำไปหมด เธอจึงสงสัยว่า อุ๊ย ผิวฉันเป็นอะไรไปล่ะ เธอจึงถามเพื่อนๆของเธอ ฉันก็เป็นเหมือนกัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ฉันทำผิดข้อที่ 8 ที่ห้ามให้นางฟ้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ลงมาโลกมนุษย์ตามลำพัง อุ๊ย อย่างเงี้ยฉันไม่เอากับเธอด้วยหรอก ไปแล้วนะลอร่า ดังนั้น นางฟ้าน้อยลอร่าจึงอยู่บนโลกมนุษย์ตามลำพังคนเดียว ไม่มีเพื่อนของเธออยู่อีกแล้วล่ะค่ะ แล้วต่อมาเธอก็เดินไปพบกับโจรเรียกค่าไถ่กลุ่มหนึ่ง พวกมันน่ะเห็นว่าเธอแต่งตัวสวยงามจึงคิดว่าต้องเป็นลูกเศรษฐีแน่ๆ ต้องได้เงินเรียกค่าไถ่เยอะแน่ๆเลย พวกมันจึงจับนางฟ้าน้อยลอร่าไป โชคดีเป็นของเธอที่แม่นางฟ้าลงมาช่วยเธอ เธอจึงบอกกับแม่ว่า แม่จ๋าแม่จ๋า หนูดีใจมากเลยที่แม่ลงมาช่วยหนู หนูสัญญานะจ๊ะว่าวันหลังหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกจ้ะ หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยดื้อและเกเรกับแม่นางฟ้าอีกเลย
จิตรกรจิ๋ว
สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้นางฟ้าลงมาการเที่ยวซุกซนนะครับไปในที่ต่างๆเราต้องระวังด้วยนะครับว่าตรงนั้นมีภัยอันตรายหรือเปล่าเอาละครับวันนี้นะปอเตรียมตัวการ์ตูนมา1ตัวเหมือนกับทุกๆครั้งและตัวนี้ก็คือตัวเอกของเรื่องนะครับนางฟ้านั่นเองเรามาวาดนางฟ้ากันครับ นะปอเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับเขียนวงกลม1วง ใส่ตากลมๆลงไป แล้วใส่ปากยิ้มกว้างๆเลย เรียบร้อยแล้วนะปอใส่ผมโอ้ยเส้น เด็กๆวนไปได้เลยครับตรงนี้ไม่ต้องตามนะปอต่างคนต่างวนเลยครับ เรียบร้อยแล้วมาเขียน กระโปรง ปีกนางฟ้า สองข้างเหมือนกัน แขนและมือ แขนและมือ กำลังจับคทาของนางฟ้าอยู่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ รองเท้าให้นางฟ้า เรามาระบายสีกันนะครับน้าปอเริ่มจากส่วนที่เป็นหน้าก่อน นะครับก็ระบายสีเนื้อลงไป ระบายให้เต็มเลย สีเนื้อนะครับเอาสีชมพูอ่อนๆก็ได้นะครับ เอาละครับทีนี้เรียบร้อยแล้วนะปอจะระบายส่วนที่เป็นปีก สีฟ้าอ่อน ระบายที่ปีกโค้งๆตรงนี้ สองข้างนะครับเหมือนกัน ตามด้วยส่วนที่เป็นชุดของนางฟ้านะปอเขียนสีชมพูเลย สีชมพูระบายลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วมาดูที่คทานางฟ้า มี ดาวอยู่หนึ่งดวงนะครับที่ปลายคทา นะผมระบายสีเหลืองเลย ส่วนที่เหลือก็คือ รองเท้าของนางฟ้านั่นเอง นะผมระบายสีแดงเลยทีนี้ สองข้างใช้สีแดงเหมือนกันนะครับ เอาละครับนางฟ้าก็มีรองเท้าสีแดงใส่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับนางฟ้าแสนซนของน้าป๋อ ผมยุ่งเลยนะครับเพราะว่าความซุกซนของเขานั่นเองเอาละครับภาพนางฟ้าก็เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากจะส่งมาให้น้าป๋อดูก็ส่งมาที่รายการบ้านเด็กดีได้นะครับคราวหน้าพบกันครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
ข่าวดีค่ะข่าวดีคุณครูพรจันทร์กระรอกน้อยเอาจดหมายของเด็กดีมาเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ เตรียมจดหมายซะสวยงามเรียบร้อยมาก ครูดีใจจังเลยได้รับจดหมายจากเด็กๆ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่เขียนความดีส่งกันเข้ามา หวังว่าทุกคนคงจะได้รับรางวัลเหรียญเด็กดีที่ส่งไปให้แล้วนะคะ
แล้วเมื่อไหร่คุณครูจะมีของขวัญแจกอีกล่ะคะ
คงจะต้องรอให้มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็จะแจ้งให้เด็กๆทราบค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องขอตอบจดหมายก่อนใช่ไหมคะ
จะตอบจดหมายดีหรือจะส่องกระจกวิเศษดูเด็กๆยิ้มหวานดีเนาะ
กระรอกน้อยว่าตอบจดหมายก่อนดีกว่าค่ะเพราะจดหมายค้างมานานแล้วนะคะคุณคร
อ้าวตกลง ไดู้ค่ะกระรอกน้อยบอกให้ตอบจดหมายก่อนเราจะช่วยกันตอบก่อนนะคะ
เด็กดีที่ช่วยพ่อแม่ทำงานคือเด็กหญิงอาภาเด็กหญิงกชกรเด็กชายศิรภาพเด็กหญิงลวนาธรเด็กหญิงกาญจนา
มีพี่สาวนะคะ เด็กหญิงเนตรชนก ส่วนน้องชายสองคนคือณัฐพงศ์กับณัฐพัฒน์พี่สาวได้ช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง เวลาว่างยังรับจ้างทำกระเป๋าจากเศษวัสดุ แล้วก็มัดข้าวหลาม สอนน้องให้ช่วยพับผ้า เวลาน้องมีแผล จะทำแผลแล้วก็ปลอบใจ เด็กชายปิยังกูล ช่วยแม่ซื้อของให้อาหารสัตว์เลี้ยง ช่วยเลี้ยงน้อง แบ่งของเล่นแล้วก็สอนคณิตศาสตร์ให้น้อง เด็กหญิงจารุวรรณน้องกิฟต์กับน้องกอล์ฟ รักกระรอกน้อยและคุณครูค่ะ
เด็กหญิงอัศมา น้องสาว ลายมือสวย และทำความดีหลายอย่าง เด็กชายคงกฤษพี่ชายทำความดีวาดรูปสวย เด็กหญิงปิยวรรณ เด็กหญิงชลาลัย เด็กหญิงวนิดา เด็กชายณัฐวุฒิ แนะนำเพื่อนที่ทำความดี ชื่อเด็กหญิงฉัชริน
ขอบคุณสำหรับความดีของเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้รักษาความดีงามนี้ตลอดไปค่ะ
คุณครูพรจันทร์จะขอกระจกวิเศษหรือยังคะ
ใช่ รออยู่เลยค่ะ เด็กๆทางบ้านยิ้มหวานส่งมาได้เลยนะคะ ขอกระจกวิเศษค่ะ แล้วครูก็มองเห็น เสน ตวง ตอด ปวร โมรี ทิชา กาฟิล จูน อามีน และเคค่ะ
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะ
เสียดายจังเลย แต่ขอบคุณนะคะสำหรับรอยยิ้มของเด็กๆทุกคน รอคราวหน้ามาขานชื่อใหม่ ตอนนี้นะคะมีจดหมาย โอ้โห เคยเห็นพี่ๆเขาแต่งตัวลูกเสือใส่หมวกแล้วก็ทำความเคารพแบบนี้ไหมคะ วันนี้เรามาชื่นชมนะคะ กับพี่กองลูกเสือจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมค่ะ โดยอาจารย์ชูศักดิ์แจ่มจำรัดนะคะ เขียนมาว่าทางวิทยาลัยเปิดการเรียนการสอนระดับปวช และปวส โดยมีคำขวัญว่าประพฤติดี มีวิชาสามัคคี ทางวิทยาลัยจึงเน้นในเรื่องของการประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา และพัฒนาตนเองทั้งภายในแล้วก็ภายนอกวิทยาลัยเป็นสำคัญ และพร้อมช่วยเหลือรับใช้สังคมตลอดเวลาจนกระทั่งได้รับรางวัลกองลูกเสือดีเด่นจากมูลนิธิส่งเสริมการลูกเสือแห่งประเทศไทย กิจกรรมต่างๆนะคะ ร่วมงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับจังหวัดนครปฐม ร่วมงานวันมหาธีรราชกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม กิจกรรมเดินรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กิจกรรมซ่อมจักรยานในงานชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิก ณ หาดยาว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ด้วยการบำเพ็ญกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเสมอมา รายการบ้านเด็กดีขอยกย่อง กองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมเป็นเด็กดีตัวอย่าง
พี่ๆลูกเสือเก่งจังเลยค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับลูกเสือทุกคนนะคะ ทางรายการจะส่งเกียรติบัตรเชิดชูความดีไปให้ ขอให้ทุกคนได้หมั่นรักษาความดีงามนี้ตลอดไปค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากเขียนจดหมายมาคุยกัน ก็ขอให้รีบจดที่อยู่นะคะ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน1236 ปนฝ นานา กรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
ของฝากเด็กดีวันนี้
เพื่อนชั่วต้องตักเตือนเพื่อให้เพื่อนกระทำดี เพื่อนๆแกล้งจับสัตว์มาเล่นไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีค่ะ เพราะว่าสัตว์ก็รู้เจ็บนะคะ เหมือนกับคนเราก็รู้เจ็บ เพราะฉะนั้นเด็กดีเนี่ยจะต้องเมตตาแล้วก็รักสัตว์ค่ะ
ค่ะคุณครูพรจันทร์
แล้ววันนี้นะคะเสียดายจังหมดเวลาแล้ว เราจะพบกันใหม่ในคราวหน้าก็ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่ายอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้า ขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักผ่อนแล้วนะ
กลีบดอกไม้ หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีกตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี